สวัสดีครับ วันนี้พาเด็กๆมาดูแกะกันที่ห้วยตึงเฒ่านะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้กำลังใจพวกเราครับ ขอบคุณครับ